สบายดีพี่น้องบนสุขุสุคนสมองสบอน มื้อนี้ก็ จะมาต ตาบะม่วงเหิมคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ อยากพี่น้องเอ้ย เรื่องอำเติมอยู่ลงใจไปมาไล่กูเก่าพี่น้องมื้อน่ะพิษกันย้อนพี่น้อง <laughs> ตำน้อยละสัตว์ มื้อนี้เพิ่นจัดไปเลยหาหมากพี่น้องเอ้ยมีแต่หมากเหิมๆพี่น้อง หมากเหิมๆเลยมื้อนี้
อยู่ขุดไปทางใดเด้
มาเด้อบ่สุขุสุคนเด้อ อ่ะให้ใส่ละมีดนะเบิ่ง มีดน้อยใส่
ตัวกัน มาเบิ่งดู
พี่น้องมันเหิมๆเลยมัน
ปะเฒ่าเพิ่น ว่าปะเฒ่าเพิ่นก็กลางการเข้าสิโดพอได้รถจักรเลย
ตามถนนผู้ดีแซ่บพี่น้องผู้ดีหวานๆมันออกมันหวานมันๆพี่น้อง
เขาไปซื้อเครื่อง
ตำมวงเหิม อันนี้ไปกินบ่แซ่บพี่น้องมันสมโพดอันนี้แค่แน่นอนหวานมันๆกินก็ กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บพี่น้องตำ กัวลาบซีนผู้จักพี่น้อง ดอกกาบ ดอกกาบแล้วไปล่าง ตะคุณอยู่บ่มันนี่ส่วนตะคุณมากินนำ พี่น้องมื้อนี้จัดหนักเลยพี่น้องมื้อนี้เครื่องกระซ้ำเลยพี่น้อง
ก็บ่เผ็ด
หมูสดๆเลยพี่น้อง
เอาบ่เผ็ดเอาเครื่องกระซาบ
มันเหิมๆพี่น้อง
เอาใส่อีกคือ
เครื่องกระซ้ำมันจัดหนักจัดเต็มมื้อนี้กินบ่อิ่มพี่น้องเอ้ย ลุงใจก็เลยแก้มือมื้อนี้ได้ไร
เอาใส่อีกพอสองมา
จักหมากล่ะ
เติมสองมา
ลงสลดได้ลงพ่อแล้วบ่
อืม มา บ้ากับข้าวบาตากู
แต่คุณนี่ผมมากินห่วมนะมื้อนี้
แล้วอิ่มแล้ว
เป็นกระซ้ำผมกินสมมื้อนี้นะ
โยหลายเติบแล้วม่วงอันนี้
ป๊าด
ม่วงใหญ่ๆนี่แหละเราอะ
เพิ่งหังมองไงนะ มาด้วย
ม่วงนี่
โอ้หน่วยหนึงเลย เติบได้ไหม
โอ้มัน คันเกลือกินแล้วอะซาวๆเกลือกิน
อืมแต่คุณซาวเกลือกินพี่น้อยแล้วเพิ่นบ่ได้มากินห่วมหมักม่วง ใหญ่น้องม่วงนี่ โอ้
เอาใส่กระชาม
เอาตำตำตำโอ้ยส่งสอนสองสอนสามเนาะ ส่งทหารต้องสิหมักแห้งขาดจะบ่ถิ่มอยู่
มันนั้น
ฮะ
มันมีตัวเดียวนี่
ตัวเดียวนะ
อืมสองสามสองขาดกันมัน
เทปลาได้ใส่ระบบปลาแดก
ก็
ลงมันจังโยบ คันบ่ใส่ปลาแดกมันบ่โยบตามมันมันจะเต็มขก ใส่ยังแหน่เนี่ยบอกบอกพี่น้องพังดูฮะมียังแหน่ใส่ลงไปนะ
เป็น
บ่ลุง
เป็นหัวลูกพริก
อืม
พกสัก
ฮะ
เกลือ
เกลือ เกลือใส่บ่เกลือปลาแดกก็เค็ม อืม
มองแล้วกัน
เอาหนักๆเรื่อยๆปลาแดกก็ยังแซ่บ
ม่วงลายปัน
ดิ้นมันไปจองไปได้
ของหมัก ที่ขาดบ่ได้คือน้ำปลาแดกอ่ะ โรเบิร์ตนั่นแหละ
พอแล้ว
พอแล้วบัดนี้ ยวก
มา
ข้าวคั่วบัดนี้พี่น้อง
ใส่กล้วยกุ้งจะมีกล้วยกุ้งแทน
อืม
พอไม่บ่ใช่
ยอกยอก
ใช่
อยู่ไฮอยู่หน้าพี่น้องคือเก่าไก่กับสิกระตากพี่น้องไก่ไข่ในห้างพี่น้องเว้ย ซิมด้วย เขาก็คักดูซิมดูใช่ไหม
ใส่บ่ข้าวคั่วใจ
อืม
ใช่แล้ว
ป้าจะเต็มหมวกนี่เนาะ
นู่นได
มาก่อน
ยังบ่ทันรู้จักรสครับ
มือนะหยิบเอาหน่อยนี่
อืม โย
จับจับจับ
อืม อืมจะได้คุมพกไว้โนบัต
อึ่งสองตัวแม่มันก็ไปเลี้ยงเนาะ
อืม ครับพี่น้องหักเรียบร้อยเลยพี่น้องเลย
ไปลาวเนาะ
ฮะ
เพราะอึ่งสองตัวนั้นเอาไปว่ะ
อืม นี่
เสือ โอ้ย
กองกับภูเขาไปหน่อย ภูเจ้าเกาะ มามัน แกะมือใหม่มือน่ะกินบ่อิ่มพี่น้องมันเอาจัดเต็มเลย จนลงบันไดนำบ่ทันผมมันพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมาบัดนี้บ่สุขุสุคนพี่น้องมาจวดๆนำกันพี่น้องยามเที่ยงพี่น้องเอ้ย
สุดยอด
มาเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านก็จะเป็น เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศ
สุดยอดกินข้าวเหนียวพร้อม
บ่สุขุสุคนสุมงสุบอนพี่น้อง กินตำมะม่วงกับข้าวเหนียวพี่น้อง มะม่วงกับม่วงเหิบทั้งดอกพี่น้องเอ้ย มา สบายดีพี่น้องมามาพี่น้องมา
มาด้วยกัน
เฮ้ย ขาตำเครือขึ้นบ่ได้ใส่มัน มันใจลืมหมดจ้ะ
มาเดี๋ยว เดียว
แซ่บทั้งปีนะผู้จัก เสียงไก่กากากพี่น้องเว้ย ผมมันเสียงแนวอื่นดอก สดเวลาได้ไหมไม่ใช่บ่เบิด มื้อน่ะสามคน กินตามสองหมากมื้อนี้สามคนกินตามหามัน คือส่วนจานผู้มัน
ใส่กระปูด้วยครับ
อืม
อันนี้
ข้าวเหนียว กับมะม่วง ตำมะม่วงกินกับข้าวนี่ ผมมีแนวแก้มไหมพี่น้องบ่คือตำมะหุ่งเลย ตำหุ่งเนี่ยว่าปิ้งไก่ ปิ้งหมู ตำมะม่วงนี่บ่มีบ่มีน้ำแก้มเลยกินแต่มันสดๆเลย
ขอบใจ
มาลุ้นมาชมเบิ่งกันเด้อพี่น้องว่าสิเบิดบ่มัน มันเบิดคือว่าสมควรเติบพี่น้อง งัดใส่ลงใจงัดใส่ สิบ่เบิดเสียเปรียบเด้เพิ่นเพิ่นลุ้นเพิ่นชมใน เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งอยู่นั่นน่ะ ทำคักๆอย่าเสียเปรียบเด้ คือบ่เสียจักสีเบิด เพิ่นเหลือหลาย เดี๋ยวหน่อยหลาย จะบวกรถ
หมดวัด
มันสิบ่เบิดเด้นี่
มันหมดวัด
เนี่ยตก เอา นี่ ยกยก อย่าดำออก เต็มวงเลยพี่น้องแต่ละคำ ใส่ที่ละซ้ำในรถพี่น้อง อืม อืม เอาใจเข้ามาบวงนะงัดอันนี้ อืมกิน
อืมจริงเฮียหน่อยมันก็เบิดเองมัน
มันสิบ่เบิดได้
เบิด
เบิดบ่เออเบิดเบิดแหละ
มันนำไป จะช่วยได้นี่ของผู้เฒ่ากินหลายไปแล้ว เด็กน้อยเขาเก่ง
อืม อืม บ่ใส่เบิ่งหน่อยยังมาพี่ ให้คนกินน้ำแน่ น้ำมา อืม กินกับขักนะมาพี่ น้ำใกล้ๆกันพี่ เห็นขักอืมน้ำมาอีก เออ งัดใส่บาน น้ำมา สิกมา
อิ่มพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่ากินบ่หลาย
อืม อืมท้องดันเลยพี่น้อง
บ่ไหว
แนวผมเป็นตาท่าได้พี่น้องเลย
แม่นของกัน
อืม
อิ่ม
อิ่มสิ บ่ยอมเสียเปรียบ ที่นี่มันเบิด
ยังบ่ถอยแล้วคุณนะ
อืม
หาเข้าวังห้าสิบนะเปอร์เซ็นต์
มาเด้อเบิดทุกคนทุกคน ทางร้อยเอ็ดสารคาม ขอนแก่น เอฟ ซี ทางเมืองเลย ทางกรุงเทพก็
ของไทย
อ้าวเข้าเบิดละ ทุกจังหวัดในไทยทุกแขวงในลาวพี่น้องมากินกัน
เข้าเบิดบ่
ยังอยู่
นั่งเหรอ
น่าสนใจ
ของแก้มมาตำลังพี่น้องปิ้งปลา
ปลาปิ้งพี่น้อง ลองของแกงขอกันบ่ เออตัว
เข้ากันอยู่บ่
หึ
เข้ากันอยู่บ่
บ่ปานใดบ่คือตำบักหุ่งนะยังบ่
เขาอยู่
เข้ากันอยู่บ่
เขา เขาหน่อยนึง
อืม
ใส่ใส่ใส่ไว้ เวลามันมาไหลเด้อ
เบิดนะ
ทานเขาเลย อัดอัดบ่ขึ้นเขา ดำเขาดำเขาอะไรครับ อืม แบ่งเกินกันบัดนี้ อืมผมบ่เปรียบแล้วดอก อืม คำเดียวเด้อ คำเดียวเลยไป
อืมไอ้ก็ของเจ้าเลย
ฮะ มา สำคัญนะแหละ
<laughs>
ครับสุดท้ายพี่น้องบัด
อืมการแบะ
อืมฮึ อืม หมดหมด หมดหมด กินอย่ากินยอมโอ้สั่งคนกินจุ่มกินยอมดิ
อืมคำที่สองเลย
อ้าว อ่า เอาล่ะพี่น้องมันก็สมมาครอบครัวนะพี่น้องสิได้ จบคลิปไปเท่านี้ก็ขอบคุณขอบคุณทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวเบนให้เป็นสุขสุขทุกคนบ่ว่าจะเป็น
อืม
เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศ
อืม
พบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง